เวสป้าปืนโอ้โหเร่งเครื่องด้วย โอ้แรงไหมแรงไหมแรงไหม แรงมากโอ้น้องเป็ดมาแล้วนี่
ให้ทีละน้อยให้ทีละน้อย
โอ้
เออกินลูกเอากินิเอาหมดแล้วหมดแล้วให้อีก
ก น โอ้ โหแย่งกันเลยมันหิวแล้วเนาะ อ้าวเทอีก เออ โอ้มาแล้วนี่ เออมันแย่งกันเลยโอ้ปลาเยอะไหม โอ้โหเท่จังเลย <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไรชิงช้าเหรอมันเป็นของเด็ก
ของเด็กเล็กใช่เบบี
เบบีไม่ใช่หรอ เป็นของเบบีโอ้โหในตาโตแล้วดูนั่งเต็มเลยเนี่ยเต็มที่ชิงช้าเลย อ้าวแล้วก็มีอะไรนะสไลเดอร์ใช่ไหม เอาขึ้นสไลเดอร์หน่อยดูสไลเดอร์หน่อย อันนี้บาส
บาสลูกเอาไว้โยน
เออมันเอาไว้ชูดบาสไงไม่มีลูกอ่ะ มาสไลเดอร์ลงมาเลยถอดออกด้วย โอเค โอ้นี่เวสป้า
ไปขึ้นมาเลย
โอ้โห เวสป้าปืนโอ้โหเร่งเครื่องด้วย โอ้แรงไหมแรงไหมแรงไหม แรงมาก โอ้โหดูแรงจริงๆเลยเวสป้า ร้อนอ่ะนั่งชิงช้าก่อนเอาแม่จับขึ้นชิงช้าหน่อยเร็ว ชอบไหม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  ชอบ เว้ยตกเลยนี่ตรงนี้ก็มีรถมีรถเหมือนกันอ่ะนั่งคันนี้คันเขียวคันเขียว บื้นบื้นดิบื้นบื้นก่อน บื้นเลย บื้น โอ้โหรถแรงไหม ใช่ป่ะอ่ะคันนี้อ่ะคันนี้ดิคันนี้ดิเอาคันนี้มามีหนึ่งคันเร็ว ใช่มีไฟด้วยอ้าวนั่งขึ้นยังไง เออ ไหน ไปพ่อพาไปดูเป็ดนะเดี๋ยวมันมีเป็ด
เอาโยน
ไหน
เรียกมา
เป็ด <laughs> ให้อาหารไปก่อนดิให้อาหารไปก่อน
เอาเรียกมาเรียก เอาให้อาหารมันเรียกมัน
เอาให้เทนิดนึงก่อน
เค
เทนิดนึง
นิดเดียวนะนิดเดียว
มาแล้วนี่ไงโอ้โห
กินไหมลูกมันกินไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหน้องเป็ดมาแล้วนี่
ให้ทีละน้อยให้ทีละน้อย กิน เออกินลูกเอากินิเอาหมดแล้วหมดแล้วให้อีก
ก น โอ้ โหแย่งกันเลยมันหิวแล้วเนาะ เออ โอ้
สลัดไปสลัดไปไกลๆ
นอนหลับฝันดีแล้วคราวนี้
ไกลๆทำไกลๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่นอนหลับฝันดีแล้วเป็ดกินอาหารแล้ว วน
เออให้อีกให้อีกเอาเร็วๆเร็วๆให้อีกเยอะๆสลัดแรงๆไปไกลๆด้วยดิ
วนอยู่เนี่ยเนาะวนอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ชอบใจเหรอ เอาเลยเทเลย
อายุ
หมดยัง
ยัง
อุ้ยยังอีกนิดเดียวคว่ำเลยโอเค
อีกทีนึงอีกทีนึง
หมดแล้ว นี่นอนในตานั่งชิงช้าตรงนี้อีกแล้วชิงช้ามีกี่อันนะมีหลายอันเลยเนาะ ใช่ไหม มี2อันเลย ฮะ ทำไม ฮัลโหล <laughs> ให้เพื่อนๆดูเหรอ ไปโอเคเดี๋ยวไปในซุ้มแล้วนู่น พ่อกับแม่ จะไปซุ้มแล้วตากับยายก็อยู่ซุ้มไปลงแล้ว โดดไปเดินไป
ให้หาเป็ดอ่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปหา ไป เดี๋ยวกินข้าวกันครับ มาเดี๋ยวซื้ออาหารปลานี่10 บาทนะ10 บาท เอาไป2อัน2ปุก10 บาท2ขวด10 บาทไป เดี๋ยวไปให้อาหารปลาตรงนู้น นี่น้องไนตาให้อาหารปลาแล้วนี่มาแล้ว โอ้ปลามาแล้วนายตา เอาเทอีกเร็ว เอาเทอีก โอ้มาแล้วนี่ มันแย่งกันเลยโอ้ปลาเยอะไหม เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เท เทยังไงโอ้มาแล้ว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 โอ้โห โอ้โหเยอะเลยครับใช่ไหม
เยอะมากเลย
เยอะไหม เยอะมาก
ให้เลยลูกให้เลย
ให้เลยให้เลยครับในตานให้เลย นี่โอ้โหพี่ปลาเต็มเลย เยี่ยมมากไหม
ว้าเปียก
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาเทหมดเลย เทหมดเลยโอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้โหนายตาชอบใจอ่ะ นายตาชอบใจอ่ะ ชอบใจไหม
ขวด
โอ้อีกขวดนึงเหรอเอาเลยเอาอีกขวดนึง เอาอีกขวดนึงเร็ว
เต็มมากเลย
ใช่ไหมเยอะมากไหมดูตัวใหญ่ด้วย ดูดิ เทเลย <laughs> มันแย่งกันเนี่ยโอ้ยมันโดดมันโดดมันโดด มันโดดแล้ว โอ้ย ดีมาแล้วมาแล้วมาแย่งกันเลยดู แย่งกันเลยอ่ะ
ตกน้ำไปเลยอ่ะ
อะไรนะตกน้ำเลยเหรอ ใช่ไหมปลาเยอะไหม ไหนเอาโยนไปไกลๆดิไหนไหนไหนโยนไกลๆพ่อให้ไกลๆหน่อย นี่นี่นี่ นี่โอ้โหเออเออ
โยนเลย
โอ้โหมาเต็มเลยตัด
ไม่ใส่มือเพื่อน
โอ้โหมาเต็มเลยตัด เยอะมาก เออหมดแล้วโอเคคร
เดี๋ยวกินเฟัรนช์ฟรายกันเนาะรอก่อนเนาะ
บ
ไฟฟ้ากัน
เดี๋ยวกินเฟรนช์ฟรายกัน นี่นะครับเป็นบรรยากาศซุ้มริมน้ำนะครับมีซุ้มให้นั่งเนาะมีหลายซุ้มเลยติดริมน้ำแล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะ มีดนตรีโฟกซองสดนะครับ ให้ฟังเนาะ นี่แล้วก็มีให้อาหารปลาได้ด้วยนี่ให้อาหารปลาตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับสั่งอาหารผ่านแอปเนาะ สั่งผ่านโทรศัพท์ได้เลยเราจะสั่งอะไรเราจะเอากี่อย่างเราก็เลือกได้เลยนะครับ น้องไนตรัสได้อาหารมาแล้วครับนี่ไง กินอะไรได้เฟรนช์ฟรายใช่ไหมของไนตรัสเฟรนช์ฟรายฮะ
ใช่
เฟรนช์ฟรายกับไส้กรอกใช่ไหม
ใช่ก่อน
เดี๋ยวน้องไนตรัสกินก่อนครับ
ไปกินก่อน
เดี๋ยวน้องไนตรัสพาข้ามสะพานนี้มีสะพานไม้ สะพานไม้ไป เย้
นู่น
ไหน
ก็น้อยหายไปแล้ว
น้องเป็ดเมื่อกี้อยู่ไหนนี่นี่นี่อยู่นี่น้องเป็ดอยู่นี่นี่ข้างบนก็มีสะพานนะตรงนี้เป็นโซนนั่งร้านอาหารเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าร้านเนาะเดินขึ้นมานะครับ จะมีที่นั่งโอ้วิวดีมาก นี่นะ ด้านในนะครับ นี่นั่งตรงนี้ก็ได้บรรยากาศ ดี นี่มีน้องหมีน้องหมีให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราข้ามสะพานไปดูวิวสระน้ำ นี่มีขึ้นสะพานมาด้วยนะ มันจะเชื่อมต่อกับ ห้องอาหารเนาะเป็นห้องแอร์ห้องอาหาร ห้องใหญ่ประชุมสัมมนาได้นะครับ นี่อันนี้คือบ่อ เป็ดบ่อปลานะครับที่เราให้อาหารเมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องไอตาเที่ยวร้านกาแฟเนาะสำหรับคลิปนี้
ถ้าชอบทางที่นี่ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กูกันกูกินกูกินไว้กับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเย้